เดี๋ยวไปดูชื่อ map แป๊บนึง อยู่กับ map various color นะจ๊ะ โอเคไป
ฮะไอ้เหี้ยกูเหยียบปุ่มแล้วกูออกเกมไปเลยเอ้า
ทำ นี่วิธีเล่นก็คือ ถ้ามึงเคยดูนะก็คือให้หาขนแกะแล้วมาใส่ในหีบเลย
โอเค
ใช่ แต่อย่างแรกเลยเราจะขึ้นทางนี้ยังไง เฮ้ยนี่ไงเราได้ขนแกะสีขาว ดูดูดู นี่มันกำลังดูอยู่โฟร์มานี่ เฮ้ยเชี่ย
ไปแล้วเอา
มามึงจะเอาสีอะไรก่อนบอกกูมา
กลัวมึงเอาไปสีอะไรอะสีแดงเหรอ
เฮ้ยได้เลยพร้อมไหม
ไป
เล่นมุกนี้หลายรอบละ งั้นไปแบบเร็วๆแล้วกัน
<laughs>
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เชียร์กูผ่านได้ผ่านได้ นี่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  เออเออเออแม่งติดไฟอย่านะอย่านะ อ๋อ
อ่า
เออ
<laughs> เนี่ยเราผ่านแล้วสีแดงฟ้าสีอะไรต่อ
เอ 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 ไป
เกียร์ มาดูกันดานเลย
โอ้ง่าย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 
เอาจริงเขาให้กระโดดขึ้นข้างๆนะ
อ่ะเหรอช่างแม่งก็ไปละเออ
อืม เฮ้ยด่านง่ายง่ายง่ายอันนี้ง่าย
เฮ้ย เฮ้ยมันมีฟางอ่ะ
ปลอดภัยปลอด เออง่าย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 
โอ้เคผ่านละ
ผ่านทุกคน เจ๋วสีสุดท้ายมา
เราจะมาจบเกมนี้กันเอาเฮีย
ยังยังยัง มีอีกหลายด่าน
เอ้ากูผ่านเลยเอา
ก็ไอ้ฝนตาย
กูผ่าน
เอาผ่านได้เลย
<laughs> เอาเดินมั่วเดินมั่วผ่านนี่
เชี่ย เกินไปปะ เฮ้ยเกินไปปะแล้วแต่ต้องทำไงเล่นหมดแล้ว
เฮ้ยนี่ไง ได้สีฟ้ามาแล้ว
ได้เลย เย่ puzzle อะคืออะไรวะ เฮ้ย
เอ้า
เช่นเนี่ย อะไรวะแล้วสีม่วงวะ
เอ้า
นะมาสีเหลืองต่อเลยเฮียโคตรง่ายเลย easy
เอา
easy
เอาเอาเอาจบแล้วโอเค
ง่าย ง่ายมาก เฮ้ยกูว่าจบคลิปได้เลยนะเนี่ย
3 Question.
ตอบคำถามอันนี้มาดูคำถามกันอันนี้สีน้ำเงินกันคำถามก็บอกว่าชื่อของ main character ใน Minecraft ชื่อว่าอะไรสตีฟน็อตหรือว่าเกเบรียล
เกเบียว
<laughs>
เอาเฮียแล้วไง
คอมมานด์พัง ฆ่าตายฆ่าตาย เออแค่นั้นแหละไปมึงโดดเลย
ไหนอันนี้อะไร
อะไรอ่ะ ใครคือผู้สร้าง map ของ Various Color แป๊บหนึ่งไปดูนั่นแป๊บ ระหว่างนี้ก็เฟิร์ส
ระหว่างนี้กูหลุดเกมไปแล้วไอ้เหี้ย
How many type of the armor in there to protect your character มี
Made in heaven.
4. Parkour.
สีชมพูอะไรวะปากกลัวไป ง่ายๆเฮีย ล่วง
กดเลยกดเลยกดเลย
โคตรยากเลยอันนี้ เออโอเคเรียบร้อย สีน้ำเงินใช่ไหมโอเคได้เฮียโฟเขาแบบเดอะแบกเลยว่ะเฮีย
ดูไว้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 
โคตรเดอะแบกเฮีย
อันนี้ยาก
กูกระโดดบ้างงี้
อันนี้มันไม่ค่อยถึงนี่มันยากอยู่ เดี๋ยวเลย
<laughs> ลืมกดกระโดดไอ้เหี้ย
เอ้ยหรือว่าเราตีกันไปวะกูตีมึงแล้วมึงกระโดดไป
เฮ้ยทำไมมาเวยากแล้วผ่านกี่บล็อกวะแป๊บนึง
เดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูตีให้ หนึ่งสอง
สาม
แต่หันนะหนึ่งสอง โอ้
เฮ้ยได้วะ
โอ้
ตกนี่เฮียนะ ลองกูลองตกไหม
นี่ก็เหี้ยเลยสัตว์กำลังจะโดดถึงอยู่แล้ว
<laughs>
มึงไปเลยไอ้เหี้ย เอาผ่านแล้ว
ไปสีเหลือง โอเค ได้อยู่ใช่ไหม
ได้แหละ
นี่กูว่าอันนี้ง่ายวะ มา
สีเขียว
ไฟเขียว
เฮ้ย อ้าวอ้าว
อุ้ย แล้วติดไฟได้ไงวะ
อ้าว ทำไมกูติดอ่ะอ้าว
ถึงบอกว่าเฮ้ยมึงติดกูเว้ย
ถึงเฉย
กูทำไม่บักบักเดือดแล้วก็กระโดดกับปุ่มอะง่ายกว่าเยอะเลยเว้ย อืมในที่สุด <laughs> โอ้ยเหี้ยดวงอีก
Arena.
เหลืองอะ เหลืองคืออะไรวะ
อารีนา
อ่ะ อ่ะแป๊บอ่ะ
Adventure Time.
ผจญภัยขอให้มีเพื่อน พากันท่องไปในโลกกว้าง
adventure เริ่มเลยไหม เชี่ยโฟนมึง เกลืออะไรวะเนี่ยแบบผีเออ
ผี เฮ้ยแม่ผียิงวะเนี่ย
คอมเมน คอมเมนชั่นดิ เอ้ยเดี๋ยวมันเกี่ยวข้องกับด้านบนเปล่าวะ เอ้ย เออใช่อันนี้ก็เปิด อืมน่าจะใช่มั้งมั้งนะ
เสียงบัว
เชี่ย ง่ายยังวะ หยิบไหมอะ
เห็นไปละ
ใส่กล่อง
7 เมษ 8 เอาชีวิตรอดในคืนแรก
สกายบล็อกเหรอ เอ้ยเราต้องร่วมมือกันเหรอโฟนไป
มึงมีไม้ไหมไอ้หนุ่ม ล่วงไปเลย
อุ้ยเกือบไอ้เหี้ยชะนี
<laughs> เอ้ย
มีอะไรวะบอกมีไม้กับหินก็ต่อยาวๆเลยดิเฮ้ยมึงเชื่อใจกูเนี่ยกูไม่ตีหรอกเอ้ย
ทุกคนครับกูกำลังจะ
กูไม่คิดจะทำคอนเทนต์กับเพื่อนอยู่แล้วเว้ย
ทุกคนครับมันกำลังจะคอนเทนต์กับกูกูกำลังจะตาย ช่วยด้วย นี่สร้างเป็นบันไดไอ้เหี้ย เอาละมันกำลังจะคอนเทนต์กับกูแล้วกูว่าแล้ว
มีเหล็กปะ
ทำไมอะ
มันต้องการเหล็กอะไอ้เหี้ยเกาะไหนมีเหล็กมั้งวะ <laughs> หันหน้ามาอย่างนั้น <laughs> ก็ใช่
ไปเลย ตีหาแม่มึงอะ
กูไปละ
เชี่ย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 
ของอะไรหาวะ
ไอ้เหี้ยมันแม่งเอาของมาไอ้สัตว์ กูซัดไปกูตายตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
อะไรอะมันคืออะไรบอสแบทเทิล
แบทเทิล
ช่วยยิงดิ มึงทำเหี้ยเลย ผมไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด อ้าว
ทีม
กูช่วยอยู่
ทีม ทีม ทีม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 
โอ้ย เฮ้ยจะบอสจะตายแล้วโฟน เย้ เอ
เย้ เยเอ เอ ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคิน
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ
มันเป็นเสียงระเบิดอะโปไม่รู้เหรอเฮ้ยติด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 
โอ้ บันไดเฮียโอ้ย <laughs> สัตว์เนี่ย
หนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว ขึ้นอุ้ย นี่มาทางอะไรนี่
อะไรอะ เฮ้ย จบแล้วเย
เยเยเอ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 
้ เอ
เอ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
หนึ่ง How many color blue มันมีกี่สีวะแป๊บหนึ่งนับก่อนแปดเก้าโอเค
No
แปด สิบ สิบเลยเหรอขอบคุณที่เล่นนะ
เย้ผ่านทันท
จบแล้วเย้
ี เย
ทำไมเสียงมันดู
้
ทำไมเสียงเราดูง่วงอยู่เลยวะไอ้เฮีย
สัตว์
โอ้โห
นี่ทุกคนนี่
เราจะเป็นอย่างนี้ทุกแมปไม่ได้เลย
มันคือทุกแมปไปมันคือแบบของดีประจำแมปไปฮะ ทุกแมปจะต้องโดนอย่างนี้
เฮ้ย
บายบาย
<laughs>